ครับตอนนี้อยู่บ้านกกอกบ้านลุงพลนะครับ มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วก็ สิเลาะชมตลาดเพิ่นแหล้วมีตลาดหลายสิ่งหลายอันนะครับ ตลาดเพิ่นนะครับสิสังเกตว่า บนถนนริมบ้านเพิ่นนะครับ ฝั่งทางเดียวกับบ้านเพิ่นสิมีร้านค้าขายสินค้าต่างๆบ่ว่าของกินของใช้หรือของที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวสิพา พี่น้องเราย่างเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นขายอิหยังแหน่เนาะ
ที่มันยัง แพ้เหลือง
ครับผมเริ่มจากทางสุดสุดบ้านเพิ่นนะครับ ตามถนนนะครับร้านแรกมื้อนี้ก็เพิ่นว่าเมื่อวานคนหลายครับมื้อนี้ก็มีประปรายนะครับสินค้า ที่หลากหลายนะครับ ของกินของใช้ ทางแรกเห็ด เห็ดหยังน้อครับคุณแม่
เฮ็ดบดจ้า
เห็ดบดเอามาแต่ไสน้อนี่ปลูกบ่
มาแต่ผู้พุ่นจ้ะ
ปลูกคือเก็บภู
เก็บ
เก็บทั้งภูติ
เก็บน้ำผู้จ้ะ
ขายจั่งใดล่ะนี่
กองละร้อยจ้ะ
กล่องละร้อยโอ้เห็ดบดแท้เนาะ
จ้า
โอ้ขายดีบ่แม่เมื่อวาน
เมื่อวานบ่ได้มา
เมื่อวานบ่ได้มาติก็คือว่าคนหลายเมื่อวาน
จ้ะ
ค่ะคนเยอะค่ะเมื่อวานนี้
เยอะ
บ่มีของ
ขายดีค่ะ
บ่มีของอันนี้
เห็ดนี่ไม่พอกันเลย
อันนี้ร้านของแม่ตินี่อันเดียวกันติ โอ้บักบก
ผักบกค่ะ
จะบกหน่อไม้ส้มติ
จ้าสิบบาทจ้า
อืมสิบบาท
ข้าวจี้สิบบาทข้าวจี้หอมหอม
ข้าวจี่สิบบาทบักบกขายจั่งใดนี่
ผักบกกันโลละร้อยขีด
กะจี้ก็สิบบาท
โอ้ขายเป็นขายเป็นกิโลเป็นขีดเนาะ
ละสิบบาท ขีดละสิบบาท
ขายเองบ่
บ่ค่ะ
ที่คันขายเองสิขอเบิ่งมือนะจั่งเที่ยมันมักสิเสียวใส่มือตัว
นี่
ของแท้อยู่ซั่นน่ะเบิ่งดูเบิ่งดู
นี่
โอ้ของแท้ซั่นน่ะแม่ค้าบักบกของแท้ตัวนี้
พาละมันมันบ่เป็นคือนี่ก็เลยซื้อเอา
เมื่อวานได้ยอดหลายบ่ได้ขายของเมื่อวาน
เมื่อวานนี่ข้อยขายให้เพิ่นบ่ได้ขายเอาบุญ
ขายบุญ
ค่ะไปล้างถ้วยให้เพิ่น
อืม อ๋อบ่ได้มาขาย
ค่ะมื้อมาขายมื้อนี้
คนหลายปานใดเมื่อวาน
คนหลายค่ะคนเต็มถนนโอ๊ย
คาดว่า รถนี่จากนี่ฮอดไสจากพู้นฮอดพู้นติ
พูดแล้วปลายสีเหลืองพูด
เจ้าว่าห้า
อ่า
แล้ว
พันพอบ่ข้อยว่ามันเป็นหมื่นพู้นแหล้ว
ห้าพันรถนี่ประมาณจักร้อยคันจะว่า
โอ๊ยก็ร้อยพู้นแหล้วร้อยขึ้นไปพู้นแหล้วทั้งฝั่งนี้ทั้งฝั่งพู้น
ร้อยเนาะ ส่ำปิดถนนตั่วซั้นน่ะคันว่าซั้นเมื่อวานนี้เนาะ
ปิดเดะ
แม่เนาะ
รถเขาไปยากคือหยังเขาจนขอทาง
เนาะเขาคือเขาคือจ่มเราเนาะ
เขาก็สิจ่มอยู่
สิลักจ่มอยู่เนาะแต่เขาบ่ปากเนาะ
แต่ว่าเขาก็บุญเนาะ
บุญเนาะครับ
ค่ะเขาก็
แรงบุญแรงบุญเนาะ
คนไทยใจดี
ใจดีครับอันนี้ร้านที่สองนะครับพี่น้องป้องปายขายข้าวจี่ใบเอ่อข้าวจี่อันสิบบาทติ
จ้า
ขายเป็นถุงเนาะ
ขายเป็น เป็นก้อนค่ะ
เป็นก้อน
แต่ว่าใส่ไว้ด้านขี้ฝุ่นมันเข้า
ใส่ไว้ซื่อๆย้านฝุ่นมันเข้าเพื่อสุขภาพและอนามัย
จ้า ใช่ค่ะ
อืมอันนี้เป็นของ สวยของงามของที่ระลึก
ในของที่ระลึกจ้า
อันของไทบ้านเราบ่เอื้อย
ของมาจากคำชะโนดจ้า
คำชะโนด มีพวกกำไล
มงคลจ้า
มีหยังแหน่เอื้อย
มีกำไลมีจี้ มีทุกอย่างมีสร้อยนะคะ
กำไลจี้ทุกอย่าง อืมได้ปลุกเสกบ่ครับของหมู่นี้หรือจั่งใดหรือเราเป็นของ
ทำมาทำมาจากคุณล่ะค่ะ
จากพุ่นเนาะ มื้อวานได้ขายดีบ่
จงหนังนะจะท่วมกวาง
หมู่บ้านบ่ได้มาแหมพี่
ป๊าดเจ้าคือพลาด
ท่วมกัน
เพิ่นคือว่าคนเป็นหมื่น
อันหนูอยู่ร้อยเอ็ดหนูเลยไปทำบุญกฐินเลย
ที่
ผ่านขึ้นมานี่
โอ้บ่แม่นคนบ่แม่นคนอยู่นี่ติ
แต่ว่ามาเที่ยที่สองแล้ว
อ๋อมาเป็นครั้งเป็นคราวมาตลาดอืมสิสิมาประจำบ่นี่หรือจั่งใด
ก็คิดว่าสิมาอยู่จ้ะ
สิมาเนาะครับพี่น้องครับนี่
แต่ว่าบ่มีที่ดอกจ้ะ
เออของสวยของงาม
ได้เพิ่นบ่
นะครับมื้อใดเพิ่นบ่มาเฮาก็ขายธรรมดาเนาะคนไทยเฮาเว้ากันได้อยู่ดอกเนาะ
บ่มาก็ จ้า
อันนี้บาดนี้ถัดมานี่เป็นนี่มันคือสิแม่นมาจากสวนเนาะบาดนี้
จ้า
กล้วย
มาจากสวนก็มีมาจากภูด้วย
จาก
มาจากเห็ดน่ะมาจากภู
ขอน
บ่มีอาหารสุดยอดบ่ครับ
บ่มี
แม่นหยังจ้ะ
ปีกล้วย
บ่มี
เขาเอิ้นอาหารสุดยอดตัว
แม่นนั่นแหละเนาะมันสุดเนาะ
เออเนี่ยอาหารบัดนี้มึงรู้เนาะอาหารสุดยอดมาขายนำเด้อเจ้า อันนี้มันร่องสุดยอดนี่
แม่นความ
แมน
สินค้าเบอร์สอง
จ้า
สินค้าเบอร์หนึ่งต้องเป็นปีกล้วย
จ้า
สุดยอดเฮ็ดเก็บเองบ่ครับ
จ้ามาท่อง
จ้า
ไม่โอ้ยคือจ้าคือมันไปเก็บน้ำคอนเดียวกันแต่มื้อเจ้าแม่
ผู้เด้อ ขวนน้ำผู้มันเด้อแผ่นไป
น้ำผู้ติ
ตาม
เก็บขอนจ้า
แฟนไปเก็บ อ๋อลูกคือหลานนั่นน่ะ
หลานอืม
หลานค่ะพี่
หลานผู้นี้
จ้า
จ้า
บ่แม่นหลานเจ้าของ
บอ
อ๋อเพิ่นเพิ่นได้สิมีหลานเป็นของตัวเอง
หลานคือเก่า หลานคือเก่านั่นก็ได้
หลานอยู่ อันนี้ก็หลาน
เอื้อยข่อย
เฮาขายจั่งใดเฮาขายจั่งใดนี่
ห่าง
วีละสาว
เคียละเท่าใดบัดนี้
เครือนี่บอกสาวหา
อือ อ้าวแพงกว่ากันแพงกว่ากันห้าบาทหนึ่งติเด้
สาวหา อากระบดเครือ
เทื่อหนึ่งมีจักหวี
ๆมันน้อยมีน้อย
มันน้อยงามได้นี่มันเต็ม
น้อยแน่นในนี่น้อยแก่นนี่น้อยกี่ปอเด้นี่สุกหวานนี่นี่
แต่ว่าไปตาแพงหน่อยแกนได้หน่อยเด่นในได้นี่อ่า
สุกแล้วล้นพวน
หน่วยเด่นในได้นี่
บายขึ้นนี่ล้นพวนเลยนี่ซุมนี่บ่คือซุมนี่นี่
แกน เหลืองเลยนี่
โอ
อืม้
อันนี้อันนี้เท่าไหร่ถุงเฮ็ดบดเท่านี้
ถุงละร้อยจ้ะ
ตัวละร้อย
โอ้ยมื้อวานหมู่เจ้าบ่ได้มาขายแม่นบ่
บ่ได้มา
เฉพาะมันแดดมื้อวานเนี่ย
มันน้อยอยู่หมู่บ้านนี่น่ะ
มื้อวานแดดครับ
มันน้อย
หมู่เจ้าน่าจะมาขายนี่เฮ็ดนี่มื้อวานเนี่ย
เมื่อวานนี้มันน้อย
มันเอาบ่ได้มันจำนี่
มื้อนี้มาขายสองคนบ่มีแดดเลยมันบด
แม่นความ
เฮ็ดบดนั่นน่ะเอ้
เมื่อวานนี่แห้งหลายเห็ดบด
เฮ็ดหยังเนาะ
เออ
มีทั้งชนิดแห้งและชนิดน้ำติ
จ้า
<laughs> โอ้
มีน้ำก็มี
หน่อไม้ขายได้ไงบัดนี้หน่อไม้บักบวบบักบวบก็เก็บพูดตินี่บวบขิงโอ้
มันเดี๋ยวปลูกเองทำไมนี่สาวอันนี้หาสิบจ้ามังบวบนี่สิบหาสิบหา
ย ห้าสิบเอาเอามาเบิ่ง เอาเอาเอาไกลไกลไกลมามาซื้อเด้อพี่น้องครับบ่นี่อันนี้อันนี้ร้านนี้ก็สิแม่นขายหน่อไม้อีกบัดนี้หน่อไม้เฮ็ดบดอีกทั่วเบิ่งทั่วนี่กำลังสิทั่วบ่มีผู้ปลูกไหมครับ
นึกว่าหาทัว
หาอยู่ทั่วอันนี้หน่อไม้ส้มเนาะหน่อไม้ส้มขายจังไดแม่
นึกว่าเขาปลูกเขายังบ่มาอยู่
ผูกละร้อยเนาะ
เอ้ยเย็นน่ะยังบ่มา
หน่อไม้ส้มผู้นะครับตำข้าวเบียร์ติแม่
ตำข้าวเบือใส่แกงหน่อไม้
สิแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ขายติ
จ้า
เอามีฮอดจอนฟ้อนติคือแม่นหยังนี่อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่
อันตัวอีตุนหนูจ้า
โอ้อีตุนหนูโอ้ของปลาอีหลีนะครับกล้วยกล้วยกล้วยเอาเอาเอาข้าวปอกข้าวโพดปลาส้มบองปลาแดกนะครับร้านถัดมามีหลายมีหลายครับร้านเชฟเปิ้ล
บางเธอเอามาจะส่งหมา
มันก็แตนมา นะครับเครื่องดื่ม
ไปครับนะนอกเรือมาหาภาค
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
โฮมสตี
หิวก็หายก็มีซื้อหยังบัดนี่
ชื่อนมให้ลูก
ทีมงานเฮายังยังซื้ออยู่ติมื้อนี้บ่มีโรงทานเนาะลืมซั่นแล้วเอาลูกมานำเนาะแม่พ่อใหญ่
ค่ะ
อื
วันนี้บ่มีโรงทาน
ม ของกินของใช้หลายนะครับมานี่บักส้มโอส้มโอมาใส่แม่
เขาเอามาแต่สวนนั่น
จักติ เอ้อันนี้เห็ดบดอีกแล้ว
จ้า
อันนี้มะขามป้อมติ
ป้อมจ้า
ขามป้อมนะครับโอ้ ส่วนนี้สิเป็นของกิน ของกินนำสวนนำไร่นำภูเรานะครับ มีข้าวเม่าด้วย อันอันแม่นหยังน้อห่อใบตองนี่เนาะ
ข้าวเมาคือกันจ้ะ
ข้าวเม่าอืม
แบบบกคุก
แบบบ่คลุกอืม ยาหม่องยาดมก็มีครับผู้วิ่งผู้เวียนเนาะ
รางวัลใหญ่ก็มีนะ
ผู้อยากรวยรางวัลใหญ่ก็มี
จ้า
แผงนี้บ่ได้ขายรางวัลที่หกแม่นบ่ครับ
ไม่ค่ะ
ขายฮอดห้าติ
จ้ารางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่ห้า
โอ้ หนึ่งฮอดห้าครับเลขท้ายเด้อครับแผงนี้มาครับอยู่
จ้า เลขท้ายสามตัวหน้าสามตัวท้าย
อยู่ข้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างหม้องพระที่สักการะนะครับที่เพิ่นเอามาเมื่อวานนี้นะครับ
จ้า ข้าง ศาลแม่ตะเคียนนี่แหละค่ะ
ศาลแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะมีพระพรหมพระหยัง
จ้า ขอพรพ่อปู่แล้วก็ดึงเลยจ้า
ขอพรสิถูก นี่ดึงเลยครับเนี่ยเอาเอาเอาครับผู้โชคผู้หยัง นะครับอันนี้คือหม้องสักการะ เอาเลาะตลาดไปเรื่อยๆ ของฝากครับทั้งนี้เป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้าหน้าแพร เสื้อผ้าหน้าแพรของกินนะครับร้านเจ๊น้อยปลาปลายเมนูนะ
จ่ายก่อนก็ได้
ขนมดอกจอก
วันจันทร์ก็ยังกับ
ดอกจอกกล้วยฉาบเนาะ
โอเธอ
มีกล้วยกล้วยทั้งนั้นเลยลอตเตอรี่ก็ขาย โอ้มื้อนี้สะพ่อมันบ่แดดมีแต่ผู้ขายเห็ดบด หมู่บ้านบ่พากันมาขาย
เด็ดเลยบดวะ
เออ โอ้ยเนาะสะพ่อนะ
อันบดเห็ดค่ะเออเห็ดออกเขาบริกระแดด
ที่ โอ้กล้วยสุกคาเคียก็มีอีพ่ออีแม่เอ้ยบัดนี้ สุกคาเคีย
คอยลงมาเยอะ
บักบกกล้วยนะครับเสื้อผ้าเอ้าแหล่งท่องเที่ยวเพิ่นก็มาเที่ยว นะครับเป็นเสื้อผ้าหน้าแพร นะครับ อ่าเบิ่งฟังทางพุ่นก็มีนะครับกาฟงกาแฟทางบ้านสวนยาง จอดรถจอดลา มา เอาพอดีบัดนี้ลุงพลเนาะก่อนไปเลาะตลาด เพิ่นส่งแขก เป็นยูทูบเบอร์เพิ่นหลาย เป็นแขกของไทยของทีมหมอปลานะครับ ยูทูบเบอร์รุ่นอายุ หลายๆก็มี บ่ธรรมดาครับบ้านลุงพลเฮ็ดให้เกิดอาชีพที่หลากหลาย นะครับ ลุงพลเราส่งแขกนะครับเพิ่นมาร่วมพิธีขึ้นบ้านใหม่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับกับป้าแต๋นนะครับ
ทุกคนนะคะ
เจ้าไทยก็ออกมานะบังหัวไว้
หายเจ็บหายไข้นะจ๊ะ หายไข้อีกอ่ะ
อันนี้ก็คือสิอาชีพหนึ่งของยูทูบเบอร์
เป็นคนเป็นคนละพันเนาะ เดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่งแขกครับมีส่งแขก แม่เฮ็ดช่อง YouTube นำเพิ่นอยู่ติครับ ช่องอิหยังน้อนี่น้อผม
แม่บ้านบ่าวหอมค่ะ
ครับ อายุหลายปานใดแล้ว
คะ
อายุหลายปานใดแล้ว
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามป๊าดยูทูบเบอร์อายุหลายๆก็มีเนาะ
ยูทูบเบอร์เก่าแก่กว่าเพื่อนค่ะ
เหรอครับเฮ็ดมาจักปีแล้วพี่
อ้าวบ่ได้เฮ็ดมาจักปีแต่ว่าบุกเบิกบุกเบิกบ้านลุงพลมา
อืม
ช่องพี่บ่าวหอมค่ะ
ช่องพี่บ่าวหอม
ช่องเดียวกันค่ะ
ช่องเดียวกัน
ค่ะ
ผมเป็นแปลกๆกว่าหมู่น่ะนะเห็นทรงสิมีอายุกว่ากว่าซุคนซั้นเดะ
อ๋อค่ะ เป็นแม่ใหญ่เพื่อนค่ะเป็นแม่ใหญ่ค่ะ
<laughs> มีแม่ใหญ่เพื่อน
เป็นแม่ใหญ่ของที่นี่
หลายปานใดพี่เท่าที่เท่าที่พี่อยู่นี่ประจำบ่
คะ แม่นค่ะ
ยูทูบเบอร์ที่มา
มาตั้งแต่ยังบ่มีไผมาเลย
ที่มาเฮ็ดอยู่นี่คาดว่าประมาณหลายปานใดจากที่ประมาณการก็ได้
ประมาณประมาณว่าถึงอะไร
จำนวนยูทูบเบอร์ที่มาเฮ็ดอยู่นี่
อ๋อยูทูบเบอร์ทั้งหมดอะที่เห็นเห็นนะยี่สิบห้าคน
เออ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแต่ว่ามาขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพิ่มขึ้นมาอีก
อันนี้เป็นคนในพื้นที่ไหมหรือมาจากที่อื่น
ไม่ใช่
คนในพื้นที่มีเยอะไหม
คนในพื้นที่เนี่ยมันมีประมาณคนสองคนนี่แต่ว่าเพิ่งมาทีหลัง
เริ่มเริ่มเป็นอาชีพเนาะ
ใช่มาทีหลังมาใหม่ๆเลยค่ะ
เริ่มเริ่มเป็นกระแส ผมผมมาผมก็แปลกๆผมมาผมเป็นแปลกๆ
ส่วนมากจะเป็นคนทางอื่นมา ค่ะคนก็คนมุกดาหารเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ใช่คนกกอกคนมุกดาหาร
อืมผมมากับกองยาวหมู่บ้านผมมาเห็น
อ๋อค่ะค่ะไม่เห็น
มันคือซึบลึบซึบลึบแต่สนอก
ค่ะค่ะ
เลยมาเบิ่ง
อ๋อค่ะ <chuckles>
เห็นเห็นหมู่บ้านเห็นยายหนึ่งทรงสิอายุหลายเติบอยู่เดะถือกิมบอสีขาวไหมยูทูบเบอร์ว่าซั่นเดะสงสัยอยู่หมู่บ้าน
คนงามๆน่ะบ่
บ่ครับ
บ่งามแต่ว่าอันนี้ก็บ่รู้คือกันค่ะ
เฒ่าๆบ้านๆอยู่ ผมเห็นอยู่เมื่อวานเอ้ยทั้งยากเนาะยากนำขบวนเพิ่นเมื่อวานเลยบ่ได้ถามเบิ่งแปลกครับผมเห็นของแปลก
อ๋อค่ะ อ๋อ ก็ ก็ ค่ะก็เลยแบบว่า
ครับมันหมานนะพี่เด้อ
ก็คิดว่าแบบว่าถ้าคนมาใหม่เนี่ยก็แสดงว่าของแปลกถ้าเกิดน้องๆมาใหม่ทาง
ผมรู้สึกว่ามันเป็นแปลกๆไงผมบ่เคยเห็นจั่งซี้นะ
เพิ่นก็คุ้นๆอยู่ค่ะค่ะ
ครับครับครับเอาๆ
เพิ่นก็สิคุ้นอยู่
โชคดีโชคดีพี่
ค่ะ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 ขอบคุณ
ครับครับครับอ่ะเบิ่งเลาะตลาดกันต่อเราบัดนี้เบิ่งตลาดกันต่ออันนี้ก็เพิ่นส่งแขกเพิ่นอีกนี่ก็ได้ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นครับอ่ะเลาะตลาดอันน้อยต่อนะครับเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปนะครับขายของชำร่วยของที่ระลึกอาหารการกินนะครับจะเป็นสินค้าประเภทนี้หลายกว่านะครับไปครับแต่ละมื้อ อันนี้แนวอยู่แนวกิน เมื่อวานบ่ได้ขายเพราะว่าเพิ่นมีแต่โรงทานติ
ไม่ขายได้ค่ะไม่ขาย
ได้ได้ขายบ่พี่เมื่อวาน
ไม่ขายค่ะ
ติโรงทานมีเพิ่นก็ซื้อกินคือเก่าติหึ
จ้าซื้อกินคือเก่า
เฮาได้เสีย
หมดแล้วก็เขาก็
เฮาได้เสียค่าแผงบ่ครับเนี่ย เสีย
ซื้อจ้ะ
อืมเป็นรายมื้อติ
เป็นเป็นเดินจ้ะ
เป็นปี
เป็นเดิน
อืมเป็นเดือน
จ้ะ
อืมโอ้ดีเนาะมีอาชีพเนาะ
จ้า
บ่ต้องแล่นลงกรุงเทพยาก เอาขายดีขายดี โอ้ดองบักขามป้อมตัวนี้ ไปก็มี จิโปมเอ้าสินค้าแปลกอีกแล้วบัดนี้ จิโปม จิโปม ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย ถุงละร้อยขายพร้อมถุงเอ้าอันนี้มันยังอีกบ่เนี่ย
ด้วงสาคู
ด้วงสาคู ถุงละร้อยคือกันติ
บอกห้าสิบบาท
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดจังไดกินบ่เนี่ย
ทอดกินคั่วกิน
เอากินโอ้พ่อของแปลกครับตลาดบ้านลุงพลนี่ครับ ด้วงจิโปม โอ้ทางพี่ครับ อ่ะมาเบิ่ง เบิ่งต่อ เอาพวกกาแฟ อืม เอาผมเบิ่งตลาดทั้งพี่อีก เสื้อผ้าของที่ระลึก
ครับ
แน่นอนข้อสินค้าแปลก
ว่า
ฮะ
ยังที่แปดแปด
ที่จริงเขาเจ้าน่าจะมาขายเมื่อวาน
อะไร
จิโป
เฮ็ดบด
เห็ดบด
อ๋อมัน
เมื่อวาน
ออก
บ่มี
มันแดด
วันนี้
แม่น
มื้อนี้ขายเฮ็ดบดบักหลายเลยฮอดฝนลิ้นมื้อเนี่ย
มันบ่มีทุกยามล่ะ
อืม
ที่ว่ามันดีนะเฮ็ดให้มันบดมันจังบ่มีแดด
หนึ่งปีมีครั้งเดียวเพราะว่าเราจะเกี่ยวข้าว
ช่วง
ยาดอกมันยัง
ดอแล้ว
เลยมันออกยามเข้าดอติ
แมนค่ะแมน
อืม
เขาบอก
แม่นมันเกิดมันยามยามนี่แหละ
แม่นอาจารย์มัน
เฮ็ดบดนี่
มันบอก
จะออกเป็นย่ำ
แซบเด้อซุป ซุปเห็ดบด
ปีนึงมันมันปีนึงมันจะออกจากเทื่อ
จิปมกับด้วงเมื่อกี้นั่นน่ะ
อืม
ด้วง
ยาว
ของธรรมชาตินะคะ
ด้วงด้วง
ได้จากภูเหล็กไฟ
แต่ว่า
อื
ถ้าเอาขอนมันมาจากผู้ก็ออกคือเราออก
ม
อ๋อถ้าเฮา
แม่นบ่
แต่ว่าเฮา
มาถึงแล้วมันถึงเวลามันแล้วดิ
หดน้
แม่น
อืมมันมันผมเสื้อ
มันมันบ่มเพาะแล้วเชื้อราเนาะ
หัวเสือหัวเสือมันโอเคทันทีแล้ว
อืมเสื้อ แม่นเสื้อมันฟัง
แม่นเนาะ
พอเวลามัน
มากก็เสียวคนขี้ขลาดไปหาก็เสียวค้อนแหละมาแบบผม
เฮาสิบ่เอาซีดีเพลงเฮามาขายติ
เอาขาย
ขายนั่นแหละเพิ่นขายกระดอกกระเดียเนาะ
ขาย
แผงว่างหลายไหม
เฮ้ยยันบ่ <laughs> ยันบ่ได้ขายนะอาจารย์
โหลดฟรี
อย่าแล้ว
โหลดฟรีครับโหลดฟรีบางสิบ่
อย่าไปกับว่าอย่าแล้วมาไปฟังฟรีบ่ไปฟังเบิ้งครับ
บ่
ฮะ
แม่น
ผม
ฮะ
เขาตั้งไว้ร้านไว้ปั๊บเขามาก็ให้เขากด
กดโหลดเลย
เออกดติดตามนั่นแล้วก็กดเลย
แล้วอยากเฮ็ดเอาเฮ็ดไว้นะเฮ็ดเช่าเลยแผงหนึ่งเพิ่นเก็บรายเดือนผมถามแล้วค่าแผงบ่แพงเป็นรายเดือน
เออ ผมมีอย่างหน้าร้านมีแต่ว่ามากดให้กับตัดไฟ
ต้องขายดอกแต่มื้อนี้ใจดีเฮาเฮาโหลด
ได้หรอกมา
ให้ฟังฟรี
สิขอ
ฟังฟรี
ฟังพี่เออ
ที่ดำรุงคนนี่ไปขายครับ
รับรองว่าบ่เก็บลิขสิทธิ์จากการฟัง
อืม
อืม
นี่ถือไว้นะครับ
อืม
คิดดี
ยินดี
ทีมงานทีมงาน
คิดดี
อาจารย์
เออเฮาต้องเฮ็ดในสิ่งที่มัน
เออบ่ได้ขายแล้วให้กดติดตาม
บ่ได้ขายแล้ว
แปลกแปลกใหม่ไหม
บ่ได้มากก็กดติดตามให้
โอ
แค่แต่
้
เออ
คนที่ตามให้
ย
จะจะมีของ
เออ
YouTube บ่จะมีมือถือบ่
เออ
จะจะเล่นเฟซเล่นไลน์บ่เออ
เออ
เออนั่น
กด
เอาเลย
แชร์ให้
พอยูทูบเบอร์ทั้งหมดนี่ออกฟับมือเดียวเลยเป็นเป็นเขาตั้งแผงเขาคุ้มไว้ซะเกินเด้อมือแรกเด้ออาจารย์เด้อ
โอ้
เขาตั้งแผงแล้วเขาคุ้มไว้จะฟ้าวเอาเสียงพยดอนไปใส่หันก่อน
เออ
โอ้
แล้วปุ๊บยูทูบเบอร์สิลุมมาได้บัดนี้ ลุมมาว่าเฮาเฮ็ดอีหยัง เห็นบ่
โอ้แม่อยู่
ออกมาพ่อภาคเลย
เออเปิดขึ้นปุ๊บ
เออ
เฮาเลยร้องเพลงใส่เลย
เออแล้วก็ฝากแค่ฝากไว้ก่อนคือว่านั่น
แล้ว เออบัดนี้เฮาปล่อย
อืม
สี่นั่นไว้
สาวเสียขาวมาแต่ไทยอยู่ผู้ผู้หนึ่ง
ลงเลย
เออสายเสียขาว
เหรอ
เออย่างมาให้ย่างมาน้ำลุงพลก็ได้สองคนครับ
โอ โอเคโอเคโอเค
สร้าง
ได้คืออยู่
เอาพื้นก็ได้ให้ย่างถอยหลังเขาเห็นมามากกับเราแบบเห็นเสือขาวนะเตรียมคนแหม
ว่าเฮาเตรียมเฮาเตรียมไว้แล้วเนาะเฮาเตรียมกันไว้แล้วแม่นแม่นแม่นจ้ะ
เขาบ่รู้หรอกว่าผู้ใดย่างว่านั้นเราเสียขาวเขาเลยเฮ้ยย่าง
แม่นแม่นแม่น
มักแล้วมักแล้ว
ใส่เลยบัดนี้
การเตรียมแผนเนาะ
นี่ไอเดียเขาเฮ้ยมือเปิด
การวางแผนการคิด
มือเปิด
โอ้ย
รับรองว่ายูทูบเบอร์จะบ่ได้เชิญยากเลยจะเฮ็ดจังซี่
คือผมมาเลย
เห็นเขาอยากก่อน
ดังเลย
เออเฮ็ดให้เขาอยากคุ้มไว้ซะกัน
อืม
เราจะเปิดเป็นทางการวันที่เท่านี้เวลาเท่านี้เบิ่ล่ะ
เฮ็ดป้ายไว้
อืมจักอย่างคุ้มจอยนี่
แล้วก็เฮ็ดป้ายแบบขึ้นในห้างเส้นไหนว่าปิดปรับปรุงชั่วคราว
เออ
เลยก็
ใกล้ปีใหม่น่ะขั้นกัน